สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายสบายอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียนของพี่แหลมครับ ปลูกไว้ในพื้นที่จักไรนี่พี่แหลม
สิบสองไร่ครับตัวนี้
พื้นที่สิบสองไร่นะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้ในพื้นที่สิบสองไร่จักต้นพี่แหลม
ตัวนี้สามร้อยหกสิบต้น
สามร้อยหกสิบต้นครับเพื่อนๆ บางส่วนก็ปลูกเป็นแบบต้นคู่ครับ <laughs> บางส่วนก็ปลูกต้นเดียวๆครับ พี่แหลม
ครับ
ปลูกไว้จักปีเหรอ
ประมาณแปดเก้าเดือนครับ
ฮะ
เก้าเดือน
เก้าเดือน
ครับ
โอ้ยยืนยืนแน่ยืนติดต้นมันแน่โอ้โหเพื่อนๆ ทุเรียนเก้าเดือนครับแม่พี่แหลมสูงเท่าใดนี่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบทุเรียนมันก็สูงกว่าร้อยหกสิบเส้นแล้วตัวนี้แม่นบ่
ครับตัวนี้กิ่งข้างครับ
โอ้เอากิ่งข้างมาปลูกครับเพื่อนๆโอ้ยสูงร้อยเจ็ดสิบเซนโดยประมาณนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นต้นคู่ครับเพื่อนๆนี่ พันธุ์หยังพี่แหลม
หมอนทองครับ
พันธุ์หมอนทองครับเพื่อนๆโอ้สวยมากทีเดียว เดี๋ยวไปดูอีกคู่หนึ่งคู่นั้นก็สวยครับ โอ้ปลูกแปดเก้าเดือนครับ <laughs> อันนี้ก็หมอนทองคือกันบ่
ครับ
ยืนยืนติดติดมันแน่นี่โอ้ยต้นนี้ยิ่งสูงหนักขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆโอ้แปลงปลูกนี่ตั้งอยู่บ้านโนนสักทองเนาะ
ทองมัด ครับ
โอ้โหดูโคนมันเพื่อนๆโคนมันนี่เบิ่มเริ่มเลยครับ <laughs> บ้านโนนสักทองตำบลตำบลหยังล่ะพี่แหลม
ตำบลตุกหูครับ
ตำบลตบหูอำเภอ
อำเภอเดช
เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับเพื่อนๆโอ้ <laughs> ทุเรียนในภาคอีสานเรานี่เองครับ โอ้สวยมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs>
เก้าเดือนเริ่มบิดตัวแล้วเนี่ย
เออใช่อยู่ผมผมสังเกตอยู่ทำไมมันเอียงเอียงไง <laughs> มันเริ่มบิดตัวครับเพื่อนๆเออ
ดีกว่าพันกระโดง โตเร็วกว่า
ทุเรียนที่นำกิ่งข้างมาปลูกนะครับมันจะมีการบิดตัวครับเพื่อนๆเพื่อสลัดกิ่ง ให้มัน ชี้ออกไป ทุกทิศทุกทางครับเพื่อนๆเออมันบิดบิดลำต้นของมันเนาะพี่แหลมเนาะ
ครับ
เออเพื่อเพื่อทำให้กิ่งเนี่ยมัน เออมันออกไป ด้านซ้ายด้านขวาให้มันทั่วทั่วรอบต้นเออมันใช้บิดวิธีการบิดตัวครับเพื่อนๆโอ้โห เออทุเรียนนี่มันก็ฉลาดเนาะ <laughs> เออพี่แหลม
ครับ
ดินนี่มันคือแดงเลยล่ะ
แดงธรรมศาสตร์แล้วครับ
หืม โอ้ดินแถวนี้แดงมากเลยครับเพื่อนๆดินแดงจัดแดงเข้มเป็นสีน้ำตาลเลยครับดูดูเพื่อนๆโอ้เขาเอิ่นดินหยังดินแนวนี้
เอา เขาไป
โอ้เขาเรียกว่าดินภูเขาไฟครับ ไว้บอแมนอยู่ศรีสะเกษบ่ภูเขาไฟนั่น
อุบล
อ๋ออุบลก็มีนะครับ <laughs> อันนี้เอากิ่งกระโดงมาปลูกครับเพื่อนๆแปดเก้าเดือนเหมือนกันเนาะพี่
กิ่งกระโดง ครับ
พี่แหลม โอ้
กิ่งกระโดงยัง
ขุดหลุมนี่ลึกเท่าใดนี่ตอนปลูก
บ่เลิกครับปาดบักจก ปลูกซ้ำถุงมันครับ
ปลูก ขุดหลุมนี่ซ้ำถุง
ครับ พอดีเพียงถุงพอดี
โอ้ย บ่เอาหยังบ่เอาดินอย่างอื่นมาผสมปนเลยบ่
บ่ครับบ่ได้ผสม
เอาดินในพื้นที่แดงๆ
ครับ
ก็เหลือเฟือแม่นบ่
ครับ
<laughs> ดินสวยมากเลยครับเพื่อนๆ พี่เขาขุดหลุมก็ลึกเพียงระดับถุงเนาะ
ครับ
ก่อนปลูกนี่ไถก่อนอยู่บ่
ไถครับ
เออผมสังเกตดินร่วนมากเลยครับเพื่อนๆดูดูดู
เป็นป่ายางเก่า
อ๋อเป็นพื้นที่ปลูกยางพาราเก่าครับเพื่อนๆ ไถ
ไถบ่เข้า
แล้วก็ ขุดหลุม
ครับ
<laughs> ขุดหลุมตื้นๆครับเพื่อนๆพอดีกับ ระดับความสูงของถุงเพาะชำนะครับ โอ้สวยทีเดียวครับเพื่อนๆดูนู่น พี่แหลม ปลูกกล้วยยังนี่
กล้วยไข่ครับ
เอากล้วยไข่มาปลูกบ่
ครับ
เอามันบ่ตีกันบอกกับทุเรียนนั่น
มันพอตีครับ
ฮะ
<laughs> พอตี
เอาหลายหลายคนก็บอกว่าปลูกทุเรียนใส่ กล้วยนี่เอ้ยปลูกกล้วยในใกล้ๆกับต้นทุเรียนนี่มัน มันเสียได้ต้นทุเรียนบ่งามบ่แม่นบ่เห็นเขาเว้านะ
งามเบิดครับ
<laughs> อ๋องามเบิดบ่ บ่ส่งผลอิหยังกับต้นทุเรียนเลยบ่ต้นกล้วยนี่
บ่เกี่ยวครับ
โอ้บ่เกี่ยว ฮะสูตรไขสูตรมันครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้กิ่งหยังกิ่งขางหรือกิ่ง
กิ่งกระโดงครับ
โอ้ต้นนี้ก็กิ่งกระโดงครับเพื่อนๆมาปลูกโอ้ยสวยมากทีเดียวครับ สวยกว่าที่สวนสบายสบายครับ <laughs> โอ้ผมยอมรับอย่างหนึ่งครับ ที่ดินของพี่แหลมเขาเนี่ย ดินอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ พี่แหลม ถามเนี่ยใส่ปุ๋ยยังนี่
ผมใส่สิบห้าครับของยาลาสูตรสิบห้าเสมอ
อ๋อนำปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อนๆสิบห้า สิบห้า สิบห้า ยี่ห้อของยาร่า
ครับ
อ่า <laughs> โฆษณาไปนิดนึง <laughs> เออมาใส่ใส่ทุกเดือนเลยบ่
ครับ
ต้นหนึ่งใส่ซ้ำใด
กำหนึ่งแล้วครับ
กำมือบ่
ครับกำมือโหยรอบเหงาเลย
อ๋อ พี่แหลมเขาใช้ปุ๋ยยาร่าครับเพื่อนๆ ใส่ทุกเดือนเดือนละหนึ่งกำมือ รอบทรงพุ่ม ให้น้ำแล้วจังไดปีพี่แหลม
ผมบามือหดครับ
ฮะ
บามือหดเดียวนะ
หมายถึงยังไง
หดวันเว้นวัน
โอ้บาคือเว้นเออ <laughs> ผมละงงคือกัน <laughs> อ๋อบามือหดเด้อพี่น้องเออก็คือก็คือมือหนึ่งลดมืออื่นก็หยุด
ครับ
มือฮื้อก็ลดอ่าลดวันเว้นวันครับเพื่อน
ดินแดงมันแห้งเร็ว
ๆอ๋อแม่นอยู่ดินแดงนี่
ถ้าเป็นดินดำก็สองสามวันหดครั้ง
อืมแต่ละรอบนี่รถติดต่อกันจักนาทีชั่วโมง
โอ้ผมบ่พอสามนาทีครับ
บ่
ครับ
คือรถหน่อย
เพราะแต่หนาดินมันบ่แห้งครับ
โอ้อ๋อหน้าฝนเนาะช่วงนี้
ครับ
หน้าแล้งล่ะรถดนอยู่บ่
หน้าแล้งก็ประมาณสามสี่นาทีนะครับ
อ๋อพี่เขารดน้ำไม่ไม่นานครับใช้เวลาประมาณห้านาทีนี่อย่างอย่างมากแล้วครับ
เพราะว่าหน้าแล้งมันต้อง ก็รดทุกมื้อนะครับหน้าแล้ง
อืม
หน้าฝนมันก็บามันก็เบิ่ง
อ๋อแสดงว่าพี่แหลมนี่ใส่ปุ๋ยเคมีมาตลอดตั้งแต่ปลูกแม่นบ่
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ได้ใส่อยู่บ่ขี้งัวอันนั้นอันนี้
บ่ได้ใส่ครับ
โอ้บ่ใส่เลยบ่
ผมย้าน ย้านเป็นเชื้อรา
อ๋อกลัวเป็นเชื้อราครับเพื่อนๆปุ๋ยขี้วัวอันนั้นอันนี้นี่ไม่ไม่เอามาใกล้เลยครับเน้นเคมีอย่างเดียว
ครับ
เออสิบห้าสิบห้าและก็สิบห้าครับเพื่อนๆโอ้สวยมากทุเรียนพี่เขา พี่แหลมพี่แหลมปลูกสิบสองไร่กี่ร้อยต้นนะ
สามร้อยหกสิบครับ
สามร้อยหกสิบต้น <laughs> อนาคตเศรษฐีแน่เลยครับ
จริงก็รวมกันทั้งสิบเจ็ดไร่ครับ
ฮะ
สองแปลงมีสองแปลง
อยู่ใส่อีกแปลง อ๋อ แปลงนี่
แปลงนี้สิบสองไร่
แปลงนี่สิบสองอีกแปลงหนึ่งจากไร
ตัวนั้นหกไร่
หกไร่
ห้าไร่
ห้าไร่อืมสิบแปดไร่ทั้งหมดเพื่อนๆสิบเจ็ดไร่โอ้
สิบเจ็ดไร่
<laughs> โอ้บรรยากาศก็สวยมากเลยครับเพื่อนๆทุเรียนก็ สวยงามต้นนี้ กิ่งกระโดงหรือกิ่งข้าง
กิ่งโรงครับ
โอ้ต้นนี้ก็กิ่งกระโดงครับเพื่อนๆ ความสูงก็ประมาณหน้าอกครับ กำลังแตกยอด พี่แหลมเอาหยังมาฉีดมันอยู่บ่
กับนี่แล้วกับพวกขาแมลง เสือล่านะครับ
อ๋อ ก็มี
แตกใบอ่อนสีดเลย
โอ้ยาฆ่าแมลงด้วย
ครับ
ป้องกันแมลงมากัดกินยอด เออเชื้อราก็ฉีดพ่น
ครับ
เอา เอาอีหยังแหละมาฉีด
ยาเชื้อราครับ
ยาเชื้อราบ่ อ๋อฮีห่ออีหยังนี่ไปเบิ่งเอาเองในร้าน
ครับ
มีขาย
มีขายครับ
<laughs> บ่บอกฮีห่อครับพี่น้อง <laughs> โอ้สวยมากเลยครับมีมีตายอยู่บ่ปลูกไปสองร้อยกว่าต้นนี่
ตายประมาณสี่ห้าต้นครับ
ตายประมาณสี่ห้าต้นเสริมหมดแล้วบ่
เริ่มหมดแล้วครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อรา
เออ วันนี้วันที่เจ็ด
ที่
เออวันที่หกเนาะ
ที่หก
วันนี้วันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเพื่อนๆเอออุ้ยนู่นดูครับเพื่อนๆสวยมากเลย ถ้าถ้าสิมีคนมาเบิงสวนนี่พี่แหลม สะดวกบ่
มาเลยครับผมก็อยู่นี่ประจำ
อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้เองครับเพื่อนๆถ้าอยากมาชมสวนของพี่แหลมครับเชิญได้เลยครับที่บ้านโนนสักทองครับ ติดถนนดำครับเพื่อนๆ โอ้ยต้นนี้ก็กิ่งกระโดงครับเพื่อนๆว่างระบบน้ำนี่ทั่วสวนเลยบ่
ครับ
เอาแล้วเอาน้ำยังมา จากทางใด
น้ำบ่อนะครับ
บ่อบาดาลนี่บ่
บ่อ
บ่หยัง
บ่อดินครับ
โอ้ขุดเป็นบ่อดิน ลึกส่ำใดบ่อนี่
สิบห้าเมตรครับ
โอ้น้ำบ่ลึกบ่
ครับ มีแล้วสิบห้าเมตร
โอ้ ขุดน้ำบ่อดินครับเพื่อนๆสิบห้าเมตรแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาครับ ลดน้ำในสวนเลยครับ ต้นนี้ก็แปดเก้าเดือนเหมือนกันครับโอ้สวยมากเลย
ปลูกพร้อมกัน
โอ้ โอ้ขอบคุณพี่แหลมครับได้ความรู้จากพี่แหลม
ปลูกวันเดียวเสร็จ
ปลูกวันเดียวเสร็จ โอ้ย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด ดูแลเองอยู่บ่
ครับ
ผู้เดียวเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ เมียเราไปใส่
ครับเราสะโขก
<laughs> เอ้าบ้านเดิมอยู่ใส่
<laughs> เราสะโขก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับคนเหล่าเสือโก้ครับแต่มาอยู่บ้านโนนสักทอง อำเภอเดชอุดมครับเพื่อนๆโอ้มาทำสวนทุเรียนอยู่ที่โนนสักทอง โอ้สวยมากเลยครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับสวนพี่แหลมด้วยนะครับสวนทุเรียนอายุ แปดถึงเก้า เดือนครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่แหลมขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ทุเรียนพี่แหลมนี่สุดยอดจริงๆโอ้
นี่แตกใบอ่อนฉีดยาได้เลย
เออ
ถ้ามันบานแล้วก็ไม่ต้องฉีด แตกยอดอ่อนฉีดยา
โอเคโอเค สุดยอด <laughs>